เป็นฆราวาสญาติโยมเนี่ยเราสามารถสมาทานประพฤติ ตามสิกขาบทของนักบวชได้หรือไม่และมีโทษหรือไม่ นะถ้าหากว่า เราเป็นโยมนี่แหละเราจะประพฤติแบบพระ นะมันจะมีโทษไหม ถ้าโทษที่เกี่ยวข้องกับ อะไรก็ตามที่มันจะเป็นอกุศล มันก็คงไม่มีแต่ว่าโยมจะอยู่ได้ไหม เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ ไม่กินข้าวเย็นกินข้าวเย็นแล้วเดี๋ยวมันจะมีโทษแบบพระ อ้าว ไม่ตัดต้นไม้ ถ้าตัดต้นไม้เดี๋ยวมันจะมีโทษแบบพระ โยมอยู่ได้ไหมเนี่ย ถ้าหากว่าจะไปทำนา เพราะพระเนี่ยพรากภูตคามเนี่ยเป็นปาจิตตีเนี่ยเพราะพรากภูตคามอะไรก็ตามที่เป็นข้อปฏิบัติของพระที่ไม่มีโทษอ่ะถ้าโยมทำได้ ก็เป็นการฝึกแต่ ในส่วนที่พระทำไม่ได้ แล้วมันจะเป็นความเสียหายถ้าโยมไปกระทำตามอ่ะอันนี้ก็ไม่ควรทำ อย่างเช่นโยมทำนาใช่ไหม ไม่พรากของเขียว เกิดว่าไอ้หนูทำไมไม่ช่วยพ่อทำงาน ผมอยากจะเป็นแบบพระ พรากของเขียวที่เป็นปาจิตตีผมไม่พรากอ่ะน่าจะโดนไม่เร็วนะแบบเนี้ย <laughs> ฉะนั้นนะอะไรก็ตามที่มันเป็นข้อประพฤติปฏิบัติแล้วเป็นเหตุให้กุศลธรรมเราเจริญนี่ควร ถ้าหากว่า ข้อประพฤติใดก็ตามประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นปัจจัยแก่กุศลธรรมอ่ะ มันอาจจะเอาไปอ้างเป็นเหตุเป็นปัจจัยแก่โกสัจฉะหรือเป็นไปเพื่ออกุศลน่ะอย่างนี้ไม่ควร เพราะว่า บางอย่างที่เราประพฤติ แบบพระเนี่ยบางทีมันผิดก็ได้ ยังเกิดเอาจะมานุ่งห่มแบบพระแบบเนี้ยไม่นุ่งห่มแบบโยม เอาผ้ามา ห่มแบบที่พระห่ม คิดว่าเอาวันนี้จะไปหลอกหลวงพ่อสักหน่อย นุ่งห่มไปเลยโกนหัว ห่มเองไปเลยจะไปหลอกหลวงพ่อว่าเป็นพระเป็นเณรอย่างนี้เนี่ยอันตราย เลียนแบบพระในแบบนี้อันตรายนะ ถ้าหากว่าจงใจ ในการที่จะนุ่งห่มหลอกพระหลอกเณร เหมือนบวชเองแบบนี้เขาเรียกว่าลักเพศ เถยสังวาส ถ้าผู้นั้น มีความตั้งใจว่าเราจะหลอกพระหลอกเณรให้ หลวงพ่อหรือให้เณรเข้าใจว่าเราเป็นเณรหรือให้เข้าใจว่าเราเป็นพระ เมื่อ ปลงผมโกนหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัส ในขณะที่นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสด้วยจิตใจที่คิดจะหลอกพระหลอกเณรนั่นแหละชื่อว่าลักเพศ บุคคลคนนั้นไม่สามารถบวชในศาสนาอีกเนี่ยอย่างนี้ไม่ควรทำ <laughs> อยากจะเลียนแบบพระอย่างนี้ไม่ควรอะไรก็ตามที่ทำแล้วเนี่ย เป็นการฝึกให้จิตใจของเราเข้มแข็งในการเจริญกุศลอันนี้ควรทำ แต่ถ้าทำแล้วเนี่ยเป็นเหตุให้ อกุศลได้ช่องทางที่จะเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่ควรทำ นะ ก็ตอบในลักษณะนี้